เชื่อไหมคะ ข้าวเนี่ยแค่มื้อเดียวคุณเลี้ยงหมาแมวจรเนี่ยนะคะ เขาจะจำคุณไปตลอดชีวิตเลย
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงๆเลยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเขาจะรักเขาจะภักดีกับคุณไปตลอด
นี่เราจะไปที่ Trails and Tales เพื่อที่จะไปพูดคุยกับพี่เก๋ชลดา คือวันนี้เนี่ย เรื่องของเรื่องมันคือว่า เราปล่อยเพลงใช่ไหมชื่อเพลงว่าหมา BFF เพลงนี้เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าแบบ best friend forever ก็คือหมาของเรา คือหลายๆคนเนี่ยจะมีแบบหมาเป็นแบบเพื่อนรักที่สุดในชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้แบบเพลงเพลงนี้มันมีคุณค่ามากกว่าที่เพลงที่แบบว่าจะไปนั่งฟังเฉยๆแล้วรู้สึกว่าแบบเออก็เพลงเพราะเพลงนึงอะไรเงี้ยเผื่อว่าเพลงเพลงนี้จะไปช่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรจุดประกายหรือว่าไปช่วยแบบทำให้คนบางคนที่กำลังเลือกที่จะเลี้ยงสุนัขแต่แบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง เขาคิดนิดนึงเพราะว่าชีวิตของสุนัขมันก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกัน อ่ะตอนนี้เราถึงที่ Trails and Tales แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่เก๋ชลดากันนะครับนัดไว้ข้างในแล้วเดี๋ยวไปดูกันไป คลิปเนี้ยไม่ว่าจะออกไปที่ไหนก็ตามตอนเนี้ยคลิปนี้จะสวยงามแล้วเพราะว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแล้วคุยคนในรถคนเดียวมันรู้สึกว่าคลิปมันค่อนข้างจะหม่นหมองตอนมีพี่เก๋รู้สึกแบบ
โอ้โห
สดชื่นขึ้นเยอะ <laughs> ว่าเรื่องของ Foundation ของพี่เก๋เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ก็มูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2554 ก็เหมือนเก๋ก็เหมือนหลายๆคนคนไทยทุกคนที่ตอนนั้นเนี่ยมีเรียกว่าไปเป็นจิตอาสาช่วงน้ำท่วมนะคะกรุงเทพมหานครตอนนั้นเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปช่วยคน ตอนนั้นเนี่ยลงพื้นที่ไปกับมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ ช่วยคนไปช่วยคนมาเนี่ยก็เห็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยถูกเรียกว่าหลงลืมแล้วก็ละทิ้งตามบ้านหรือเรียกว่าอพยพไม่ทัน ก็เลยเริ่มจากจุดนั้นนะคะ จากการช่วยคนไปช่วยคนมาก็กลายเป็นช่วยเหลือสัตว์เลี้ยง เชื่อไหมคะจาก 13 ตัวเป้ มีคนเอาสุนัขอะค่ะใส่กล่องมาทิ้งถึงบ้านอะ เป็น 32 ตัว จากความที่ตอนแรกเนี่ยมันค่อยๆรู้ทีละนิดนะคะเป้ พี่ก็เลยมารู้เลยว่าอ้าว มันมีคนที่แบบหมดรักมากๆแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยโอ้โฮตอนนั้นต้องหาบ้านกันแบบประกาศลง social เอาเรื่องราวถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยตอนนั้นนะคะคือแบบก็เลยกลายเป็นไปอยู่จนจุดกลางของการเป็นเรียกว่าของศูนย์รวมของปัญหาเก๋เลยรู้สึกตอนนั้นเหมือนจะบอกว่าตอนนั้นเต็มตื้นมากๆแบบเหมือนจุกอะค่ะว่าแบบ ความรักความผูกพันคนเราเนี่ยมันแค่นี้จริงๆเลยเนาะคือนับประสาอะไรกับแบบ สัตว์ที่ไม่น่ารักตามข้างถนนทั่วๆไป ไปอีก step หนึ่งก็เลยออกเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์เรียกร้องสิทธิให้กับสัตว์นะคะ The Voice เสียงจากเราก็เลยเป็นกระบอกเสียงให้สรรพสัตว์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เชื่อไหมคะ ข้าวเนี่ยแค่มื้อเดียวคุณเลี้ยงหมาแมวจรเนี่ยนะคะ เขาจะจำคุณไปตลอดชีวิตเลย
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงๆเลยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเขาจะรักเขาจะภักดีกับคุณไปตลอด เพราะฉะนั้นการมีบ้านเนี่ยยากกว่าการช่วยชีวิตอีกค่ะเป้
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โตโยต้า
โตโยต้าเนี่ยนะคะ จะบอกว่าเคสเนี้ยแชร์กันทั้งโซเชียลเลย โอ้โห เคสนี้แบบว่าออกข่าวทีวีด้วย เดินวิ่งอยู่ที่ถนนเส้นถนนหลวงจังหวัดสุรินทร์คนบอกว่าเนี่ยมีสุนัขพันธุ์ดีมากๆเลย เป็นเทอเรียโอ้แต่รูปแรกมานะขนสังกะตังคือขน
อือหือ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเนื้องอกทั้งตัวแบบเป็นถ่วงๆเต็มไปหมดืเลยเป็นปมๆปรากฏว่าวิ่งอยู่หน้าอู่รถนะคะโตโยต้าก็เลยชื่อโตโยต้า
อ ม
เอาคนเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งกว่าจะจับเขาได้3 วันเต็มไปเฝ้าเขา ช่วยเขามาแล้วเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าเขาเนี่ยโดนรถชนขาแบบ พิการ
ใช่ผมเห็นว่าเขา
ขาเห็นไหมเขามี 3 ขา
หดขาหนึ่งข้าง
ขาข้างซ้ายข้างหน้าเขาหดตลอดปรากฏว่าเอากลับมารักษาตอนแรกเนี่ยโอ้โหแบบกลัวมากแค่จับก็แบบสั่นกลัวหมาช็อกคือพอจับเขาสั่นนี่เหงือกซีดเลยเหมือนเขาจะช็อกอะค่ะเหมือนเขาคงกลัวเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะโดนคนทำร้ายมากกว่าโดนรถชน
อือหือ
ดึงขายืดมาอ้าวยืดได้นี่อ้าวสุดท้ายขาไม่ได้หัก เขาคงอาจจะโดนคนทำร้ายหรือใครก็ตามที่ทำให้เขาเนี่ยต้องยกขาข้างนี้ตลอดยกไปยกมาก็ได้ยืดตลอดกล้ามเนื้อลีบฟีบ
อื ก็เลยใช้ไม่ได้อีกต่อไปเลย
ก็เลยใช้ไม่ได้เลยจากการที่เป็นสุนัขไม่ได้พิการก็เลยพิการไปเลยก็เลยแค่มี3ขาเนี่ยค่ะนี่คือโตโยต้า
สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าแค่ช่วยมันเป็นแค่ step แรก
ใช่
แต่การที่จะมีชีวิตต่อไปมีบ้านหลังใหม่อันนั้นยากกว่า
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงก็คือว่าการหาบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันยากกว่าเยอะมี
ยากกว่าเยอะมากค่ะ
ละเอียดอ่อนกว่ามาก
ใช่ก็จะบอกว่า1เราคือเราต่อให้เราให้ฟรีเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้แจกทุกคนนะคะ
เข้าใจครับ
คือคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมที่จะมาเป็นผู้อุปการะหรือว่าเป็นผู้ปกครองให้เขาด้วย
อือฮึ อือฮึวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ หนึ่งแขกรับเชิญของเราคุณโบ๊ทนะคะคุณโบ๊ทนี่คือเจ้าของกันนะคะและผู้มีอุปการะคุณของเราแล้วก็
โอเค อือฮึ
น้องโซจูหรือว่าชื่อเดิมชื่อ Outing ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณโบ๊ทมากนะคะมาตั้งไกลด้วยเลยวันนี้
ครับ
เรียบร้อยแล้วนี่คือได้รับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่นี่คือเป็นอีกหนึ่งความฝันของเก๋เลยค่ะคือแบบเคสไหนก็ตามที่ได้บ้านไปเนี่ยจะบอกว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1
ก็เห็นว่าเคสเขาเนี่ยค่อนข้างที่แบบพี่เก๋รับมาตั้งแต่ไปทำ outing เนอะแล้วก็เจอว่าเขาเดินไม่ได้แล้วก็พอเขาเริ่มดูแลตัวเองได้เราเห็นในคลิปเขาเริ่มวิ่งได้เงี้ยครับก็ ช่วยกับคุณแม่เลือกแล้วก็มาลงที่น้องโซจูว่าอยากให้เขามีที่วิ่งเพราะว่าเนื่องจากบ้านเรามีพื้นที่
ค่ะ
แล้วพอแบบพอเอาเขาเข้ามา อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาพิเศษกว่าตัวอื่นๆนะครับแบบ
คือเขาจะเป็นงานอะนะครับเวลา
<laughs> ใช้คำว่าเป็นงานนะ
ใช่เป็นงานเลยมาถึงที่บ้านเนี่ยเขาก็พยายามปรับตัวกับน้องๆหมาหรือสัตว์เลี้ยงที่บ้านเพราะว่าเราเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงอยู่แล้ว
ที่บ้านคุณโบ๊ทมีอยู่ก่อนแล้ว
อืม
ช่วงแรกเข้าไปเขาก็จะสั่นอย่างเงี้ยครับสั่นแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็เราก็ต้องค่อยๆเข้าไปหาเขาค่อยๆให้อาหารจริงๆเขาปรับตัวได้เร็วมากนะครับประมาณแบบ 3 วัน
อ๋อ
7 วันเขาก็เล่นกับ
ว้าว
น้องหมาที่บ้านพี่ช้างของเขาได้ดี
อ๋อลูก
อือฮะอือฮะอือฮะ
ครับแล้วก็ จริงๆที่เขาต้องปรับตัวเยอะสุดคือเรื่องของการเดิน
ค่ะ
เขาเดินประมาณ5 9 10 ก้าวเขาก็จะเริ่มล้มเราก็มีการเอาแบบเขาเอาชูชีพไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาบริหารขาหลังแล้วก็
ค่ะ
เขาเป็นนักสู้จริงๆอย่างที่พี่เก๋รู้เนาะคือเขาล้มเท่าไหร่เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ใจสู้ลุกขึ้นมายิ้มเดินต่อ
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว พอหลังจากที่รับเขาเข้ามาแล้ว ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
คือมันเติมเต็ม ในแง่ของเวลาเรากลับบ้านเงี้ยเขาจะวิ่งมารอเราที่หน้ารั้วหรือเวลาเราตื่นเช้ามาแค่เปิดประตูห้องเงี้ยเขาจะเป็นคนแรกที่วิ่งมาเลยเขาเป็นแบบ
อ๋อ
เพื่อนเป็นลูกสาวของเราเลยเพราะว่าเรารักมากแล้วเขาเวลาเรานอนเขานอนเงี้ยเขาจะนอนหน้าห้องเราเพื่อรอเราออกมาจากห้อง
<laughs>
เก๋แค่อยากจะเป็นกระบอกเสียงในการเพิ่มโอกาส คือสุนัขตัวแรกหรือแมวตัวแรกที่คุณเลี้ยงในบ้านเป็นสุนัขแมวพันธุ์ดีๆแล้วน่ารักแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณมีใจมีความรักเมตตาแล้วลองเปิดใจให้ตัวที่2ได้ไหมคะ
อะไรที่แบบเขาควรจะต้องมีมากที่สุดครับในคนที่แบบว่าอยากจะเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่งหรืออยากจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งสมมุติถ้าจะมี
ถ้าต้องมีมากที่สุดเลยเนี่ยนะคะเก๋พูดประโยคนี้จริงๆเลยต้องมีใจก่อนเลยค่ะคือทุกชีวิตเนี่ยมันมีทั้งความน่ารักความน่ารังเกียจความน่ารำคาญ
อืม
ถ้าคุณรู้สึกคุณมองภาพตรงนี้เป็นเรื่องความเอ็นดูไม่ได้เนี่ย คุณต้องไม่เลี้ยงแล้วเลย
คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอามาอยู่ใน บรรยากาศที่ดีแต่เราต้องมีแบบจิตใจที่จะ
การสัมผัส
ความเอาใจใส่
ก็เอาอย่างนี้มันก็ไม่ต่างจากมนุษย์เลยไม่ต่างจากคนเลยเป้คือเขาก็ต้องการความรักความเอาใจใส่ความดูแลเสียงเรียกขานเหมือนกัน
นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับพี่เก๋นะครับผมแล้วก็ได้มารู้จักกับ The Voice Foundation ที่ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวและสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายเลยซึ่งใครที่อยากจะช่วยเหลือเราอยากจะช่วยเหลือ The Voice นะครับก็เข้ามาติดต่อได้เลยหรือว่าสามารถจะติดต่อไปที่พี่เก๋ตรงๆได้เลยนะครับสามารถจะบริจาคได้ในทุกๆช่องทางหรือถ้าใครก็ตามที่อยากจะได้เสื้อตัวนี้ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ข้างล่างนี้เลยมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมฝากติดตามมันด้วยแล้วก็จะได้ช่วยเหลือกันนะครับเพราะทุกๆชีวิตมีความหมายอย่าลืมนะครับรักเขาในตอนแรกที่เรารับเขามาอย่าลืมดูแลเขาไปตลอดทั้งชีวิตด้วยไม่พร้อมไม่เลี้ยงนะครับ